สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้ อยู่ที่สวนน้ำอาจสามารถวอเตอร์พาร์คนะครับคุณผู้ชมครับมาดู สวนน้ำอาจสามารถวอเตอร์พาร์คกันนะครับคุณผู้ชมครับซึ่ง เป็นสวนน้ำที่ น่าเล่นทีเดียวครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ นะมาดูกันนะครับสวนน้ำ อาจสามารถวอเตอร์พาร์คนะครับซึ่ง เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆแหละครับคุณผู้ชมครับ ดูครับ อาจสามารถวอเตอร์พาร์คนะครับคุณผู้ชม เป็นสวนน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับ สวนน้ำอาจสามารถวอเตอร์พาร์คอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคุณผู้ชมครับ